สวัสดีครับ อยู่กับผมพาจาก AHA_CHANNEL ครับ วันนี้มีกิจกรรมประจำเซิร์ฟเวอร์ The Mirror ครับ
ว่าไง
กิจกรรม บล็อกหรรษาไม่รู้ว่ามันคืออะไรครับ เดี๋ยวมาลองลุยกันครับว่าใครผู้ชนะกิจกรรมจะได้อะไรไปบ้าง
หลับอดนอน
คุยอะไรกันเหรอ มูเอลกับ บีท
กำลังคุยกันเรื่องวัคซีนนะครับพอดีว่าได้ข่าวมาว่ามีคนทำวัคซีนได้แล้วนะ
ใช่ ฉันก็ยังใช้บริการฉันยังฉีดเข็มหนึ่งต่อเนื่องมาหลายเข็มแล้วก็กินยาไอบูมินควบคู่ไปด้วยนะ
ใช่ผมจำได้เนี่ยนี่อะไรเนี่ย
แล้วถ้าเว้นวรรคอะ
เว้นวรรคมันก็จะไม่หายอะไรวะ
อะไรอ่ะ
คือเมื่อกี้ไม่เล่นฮากว่าให้ผมเฟดออกไปอะ
เอ้ยคิดอยู่ <laughs> ดึกแล้วมาดึกๆอะ
คุณเคยเห็นไอ้มีมที่ป้าไอ้ที่ไอ้ตัวเหลืองๆมัน พุ่งมุดเข้าไปในพงหญ้า
ที่ครับ
ซิมสัน
เออภาพนั้นเลยเว้ย ที่ซิมสันมันมุดเข้าไปในพงหญ้าหายไปเลยภาพนั้นเลย
หายตัวหายตัว นี่เขาจะมีรางวัลคืออะไรเนี่ยเรามารอกันเนี่ย โอ้ย
20ปูปอง
กาชา
เหมือน
ว่าเป็นคูปองนะครับ
ได้ยินว่าอะไรสักอย่างของ Legendary อ่ะ
มาทำอะไรมาวะน่ะ
อุ้ยแตงโม
โอ้ยโอ้ย
ไปฟังประชุมกันดีกว่า
อะไรครับ
รอบนี้เป็นกิจกรรมพื้นหลุมสุ่มภัย
ได้เลยครับ
ใครพลาดตกตัวแตกเสีย skill หมด
หนูยังไม่ได้ไป
เฮ้ย
ฮะ หยอกเล่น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 กลับมาก่อน
ผมปิด stream นอน
นี่เหรอนี่
ผมปิด stream นอน
ถ้าเสียหมดที่ไม่เล่นแล้วนะ หยอกเล่นหยอกเล่น
ไม่รู้แต่ผมถ่ายรูป skill ไว้แล้ว
ไม่เสียอะไร ทุกคนจะไม่เสียอะไรเสียอย่างเดียวคือเสียชีวิต
เสียชีวิต
หยอกเล่นหยอกเล่น
พูดอะเผยตัวมาดิ
ผมไม่เห็นตัวแอดมินอ่ะผมไม่เห็นตัวแอดมินอ่ะ
เฮ้ยเห็นตัวเดี๋ยวโดนตีไม่ได้ไม่เห็นหรอก
1,500เพียงเมียวจ้า
จิงเจ้าอะเจ้าจิงเจ้า
เพียงเมียว
อ่ะ รออีกสองคน
1,500จ้า1,500
เฮ้ยอย่าแกล้งอะเจ้าจิง
อะไรอะไร1,500นะ อีหนู อีหนูเองลุกเดี๋ยวนี้เลย
ทำอะไรได้บ้างครับ
พี่ชายไม่อนุญาต
อะไรได้บ้างเฮียมีแค่นี้
พี่ชายไม่อนุญาตเฮ้ยเฮ้ยพวกแกถอยไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใช่ไหม
อยากลองไปฟิลเมียเป็นยังไง
อ๋อ
ไปซักผ้าล้างจาน
ครับแล้ว ใส่กล่อง
ใส่น้ำใส่น้ำ
ใครใช้ใครวะตะกี้
อะไรนะ
ใครได้ใครได้ใครได้
ใส่น้ำมาเร็ว ใครได้ใครได้มาเร็ว
นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เฮ้ยเอาชีวิตจริงมาเล่นกันชัดๆ
ได้ได้ได้
อ๋อใช่เมื่อกี้
จะสับ
เรียนเซียด้วย
จิงเจ้า
จิงเจ้า
มันเป็นวิธีการตัดคู่แข่งนี่หว่า
เด็กสองคนกำลังจะถึงครับ
แป๊บลืม
รวมอธิบายแล้ว
แยกสีไหม
เย่เย่เย่
รวมนี่แอดมินมาแล้ว
ตื่นเต้นตื่นเต้น
อีเวนต์จะเป็นอีเวนต์สั้นๆนะแก้เบื่อ จะแบ่งทั้งหมดเป็น18ช่อง ผมจะทุบไปเรื่อยๆจนกว่าจะเหลือ3ช่องสุดท้าย นะครับทุบไปเรื่อยๆจนกว่าจะเหลือ3ช่องสุดท้าย ใครที่ ตกก่อนก็รอเดี๋ยวจะมีแจกให้คนละ3คูปอง ที่เขาร่วมอีเวนต์ทุกคนนะ
คุณเสริมครับแอดมินไลฟ์อยู่นะครับการสุ่มใครเข้ามาดูห้องบนดีกว่าถ้าใครอยากเห็นตอนสุ่ม
เฮ้ย
อ๋อสุ่มว่าบล็อกไหนเลขที่เท่าไหร่ใช่ไหม
ใช่สุ่มวงครับ
แล้วก็ระหว่างสุ่มคือยืนแล้วยืนเลยป่ะครับห้ามเปลี่ยนป่ะครับ ห้ามเปลี่ยนป่ะครับ
ยืนแล้วยืนเลยห้ามเปลี่ยนจนกว่าจะทุบเสร็จทุบเสร็จเปลี่ยนได้ตามอัธยาศัยแต่ถ้าตกแล้วจบ
โอเค
แม้ว่าแบบแอดมินครับผมพลาดตกครับไม่มีนะตกแล้วตกเลย
ของรางวัลคืออะไร
ของรางวัล ที่หนึ่ง20คูปอง ไม่ที่หนึ่ง20คูปอง ที่สอง15คูปองที่สาม10คูปองถ้ามีที่หนึ่งมากกว่า2คนที่สองมากกว่า2คนหรือที่สามมากกว่า2คนหาร2ไปเรื่อยๆ3คนก็หาร3ดีไหม
ดีดีดี
โอเคดี
ลูกพี่ว่าไงวะ
15
และที่หนึ่งมีของ Legendary ให้1ชิ้น
โอ้
ไอ้นะแมวของ Legend มาเลยมอดรัสแมวละคนเยอะ
ได้เลย
แอดมินอยากแจกฮะ
มีของ Legendary ให้1ชิ้นนะครับ ทีนี้ใครสะดวกเชิญครับขึ้นไปเลือกตามสันดานเลยข้างบนเชิญ
เฮียไปแล้วเฮีย
ไปแล้ว
โอ้ยตามดวงเหรอ
โจ๊ะไปจริงโจ๊ะ
เอามาเห็นเลยคนละเลข
ใครรู้ตัวว่าดวงดีขอพึ่งดวงหน่อยดิ
กำกีมะเขือปอก
โอ้
ว่า
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อย่าวิ่งอย่าวิ่งโอ้
ใจเย็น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 
เอาครับผม สรุประเบิดลงหมดเนี่ย
เลขไหนดีวะ
ไออยู่ไอ้จะโดนกุดก็บอกกันละ
ปึ๊บ
กระจายความเสี่ยง
กระจายความเสี่ยงบ้านละคนบ้านละรูบ้านละรู
บาลาลูบาลา
เราเป็นหมอเหมือนกันเราต้องรอดใช่ไหมคุณ
ใช่
บาลาโล
มีคนกำลังมาคนหนึ่งได้ไหม
ครับผมไม่ได้เอาเสื้อขาวมาแต่ว่า
บาลาลูบาลาลู
เรื่องสีเขียวไว้
ขออยู่ด้วย
นี่ขาวกัน
รูนสีเขียวชอบสีเขียวนำโชคสีเขียวเหนียวซับ
มันมาพร้อมกันหรือเปล่า
สีเขียวนำโชคสีเขียว
เฮ้ยสีเขียวเหนียวซับเหรอ
เออสีเขียวเหนียวซับ
สีเขียวมาไหมมาไหมเออมา
สีเขียวเหนียวซับ
สายเขียวก็ต้องสีเขียวสิ
ปรากฏว่าไปแรกเลยตั้งแต่รอบแรก
เอาว่ะ รอบแรกครับผมหมุนวงล้อ
บ้านละหลุมเนาะบ้านละ
ขอให้เหนียวจริงนะชายชะกันสี่คนเนี่ย
ไปคนแรกอะคาตึมเลย
หมุนแล้วหมุนแล้วหมุนแล้ว
ผมจังหวะนี้
ช่อง7
ช่อง7สีอะไรวะ
เดนนี่คนเดียว
เฮ้ยเดนนี่โดน
อยู่กันเยอะลงไปแล้ว
เดนนี่โดนแล้ว
ไอ้คนโดนคนแรกนี่สุดยอดความสวยเลย
หมอ
เชื่อมันเชื่อมัน
สีอะไรอะเมื่อกี้ดูไม่ทันนะ
หมอต่อไปเราไปสีไหนดี
ช่อง 7อ่ะหนึ่ง
ใช่
หนึ่งคือบนซ้ายสองคือเราสามคือขวาแล้วก็เรียงนับเรียงไปเรื่อยๆสี่
คือเจ็ดไปแล้วแต่เราฟาดคอไปแล้ว
5 6 7เห็นไหม
แล้วมันเปลี่ยนทุกรอบปะ
เฮ้ยเราอยู่ที่เดิมไหมดีไหมคุณหมอ
ใช่ใช่
เชื่อมั่นในสีขาว
ผมเชื่อมั่น
เออเนี่ยสีความสี
โอ้ยอย่าพูดไม่ถูกเลยเดี๋ยวเจอสีเขียวพวกผมเล่นแน่
โอ้กัญชา
เออไม่เปลี่ยนใจ
เขียวอ่ะ
ไม่เปลี่ยนใจ
เอ้ยอยู่
สีเขียวเหนียวซับอ่ะ
สีแดงแดงสีเขียวเนี่ยซับอ่ะ
สีแดงสู้ตาย
โอ้ยช่องต่อไป
โทษคุณท้าแค่นั้นแหละ
เชื่อมั่น
11
โอ้โห
ว้ายรอด
เราเรียกอะไรว่าเราเรียกอะไรว่าไอ้แท็ก
แมรี่อะ
11ก็คือนั่นอ่ะ
แมรี่กับโจน
ใช่เชื่อมันในเลขสาม
แมรี่กับ
บ้านผมหลังที่สามด้วย
โจเนสอะ
บ้านผมหลังที่สามผมก็เลย
แมรี่กับโจเนสบ๊ายบาย
เดี๋ยวนะเราโดนไหมเนี่ย
บาย
ไหนนับ
ไม่โดน
ลารวมเลย
ไม่โดนหรอ
อยู่ตรงนั้นแหละอยู่งั้นแหละไม่ขยับ
เราเบอร์6
เราเบอร์อะไรเราเบอร์อะไรไอ้แท็ก
เราเบอร์6
อ้าวเราเบอร์6เหรอ
คุณผมจะนับอีกครั้งนะหนึ่งคือซ้ายบนสองคือเราสามคือขวาแล้วก็นับลงไปเรื่อยๆเลย
หนึ่งคือซ้ายบนครับ
ช่องนี้ไปไกล
สองคือเราเราเลขสอง
มานี่มานี่มานี่มารอนี่มารอนี่มารอนี่
4 5 6 7อ๋อนี่ครับ8 9 10 11 12 3 14 5
เต็มตัว
6 7 18
ตรงนี้
สองเหรอวะ
ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยขึ้นมา
เลขที่ออก
เฮ้ยไอ้เขาหมุนกี่รอบนะเขาหมุน
หนึ่งหนึ่งโดนหนึ่งโดนแล้วเกือบแล้วเกือบ
เกือบ bye bye เอล
คุณอย่าโดดไปอย่าโดดไปอย่าโดดไป
เอา
หมอ
อ่า
เรามันเลิกไปแล้วหมอ
เชื่อมั่นเชื่อมั่น
เออจะทำเป็นเล่นไปดวงคนเราคูปอง3ใบก็มีออกมีโอกาสได้บัตรทองนะ
โอ้ยมันไม่มีทางออกหรอกหนึ่งสองไม่มีทาง
เชื่อมั่นเชื่อมั่นเชื่อมั่น
เต็มตัว
ช่องต่อไปครับผม1 2 3อยู่นี่
อันนี้ผม
ไม่ขาด
แย่ละ
ช่องที่
ชิบหายเลย
ไอ้แซค
ลา
bye bye
เดียวเดียวซับ
เป็นเลขขาว
เออ
ไล่มาแล้ว1 2เนี่ยมันจะมาถึง3
แล้วมันจะมา1 2ต่อเนื่องได้ไงว่าแม่งล็อกหรือเปล่าวะ
ไปสี่ไปห้าไปหกแล้ว
อ้าวหมุนต่อ
ขึ้นไปดูขอขึ้นไปดูขอขึ้นไปดู
สองต่อเลยนะ
ไปเกาะไปดูไปดู
18 18 18 18จงมา18จงมา
กินนี้มากเลย
เฮ้ยสี่โดนสี่โดน
โอ้ยตี
เบอร์สี่โด
ไอ้ตีหมอป่ะตีหมอป่ะตีอ่ะตี
มาเลนไปแล้ว
ใครโดนแล้วอย่าโดดเข้ามาเอ้ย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 
นัตตี้นัตตี้ดูไว้มีคนโดดนัตตี้ดูไว้
เอ้ยใครล่วงอย่าโดดเข้ามาดิ
แค่จะดูก็จะดู
ไม่เข้ามาเดี๋ยวขึ้นมาดู
มีเปลี่ยนไหมมีเปลี่ยนไหมไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยน
รักเดียวใจเดียวรักเดียวใจเดียว
บ้านเย็บผ้าใครยังอยู่บ้างยกมือหน่อยสิบ้านเย็บผ้า
โอ้ย เฮ้ยสามโดนสามโดน
มันไล่ตัด1 2 3 4เลยเหรอวะ
ชนะได้นะเฮีย
โอ้โหเลขบนออก
เอาคูปองกลับบ้านเราเร็ว
พี่ยังอยู่ใช่ไหมพี่
พี่นายอยู่ช่องอะไรอ่ะพี่ไอซิสอยู่ช่องอะไรอ่ะช่อง5ป่ะ
บ้านเราอยู่3บ้านเราอยู่3
ใช่ใช่ใช่5ใช่ปะ5
ขึ้นมาดูข้างบนได้ไม่ต้องเข้าไป
บ้านผมอยู่3บ้านผมอยู่3คน
17 17 17ไหนวะ
17เอาข้างๆเลย
ลาก่อนลุง
ไอ้เหี้ยออก
วอลเลนไปแล้วเหรอ
ออกเลยไม่โดดไอ้เหี้ย
โอ้
โอ้เรียบร้อย
ลุงกูไปซะแล้ว
เฉียดไปนิดเฉียดไปนิดเดียว
ลูกกูไปซะแล้ว
ไอ้เขียวไม่น่าอยู่แถวนี้เลยว่ะ
นิดเดียว
หลบเหมือนกันหน่อยเองอ่ะ
ไอ้เขียวไป
ทอมมี่สู้ๆทอมมี่
หมดแล้วบ้านเรา
เฮ้ยแม่งเรียงเลยทุกคน
แบบผมนะ
แม่งเรียงเลย
บ๊ายบาย
เออพอมันออกแล้วมันออกใกล้กันเลยเนาะคุณฮะ
เออมันออกใกล้มากเลย
ไปซะแล้ว
เลี้ยงกูแล้ว
เลี้ยงมาก็ต้องมึงกันแหละ
ไม่กูยังไม่อยากลง
แน่นอนเจ๊
สกายเหรอ
ไม่รอดแล้วมั้ง
13เหรอ
3แถวๆนี้ครับ14
ไอ้หมาไง
13เอาเจ๊เจ๊ลงเหรอ
เจอกันนะ
อ๋อนิโคลาย
หมาไปแล้ว
น้องหมา
หล่อของหมาของเขา
เออบ้านหลักเขตยังอยู่
พี่สู้
เปลี่ยนรูแป๊บ
ไอ้คนย้ายมาใหม่เขาดวงแข็งยังวะ
เออว่ะคนมาใหม่อยู่คนเดียวเลยอ่ะ
อย่าทอมมี่ต้องอยู่
ทักอย่างเงี้ยทักอย่างงี้ด้วยเฮ้ยพี่
ไม่น่าพูดเลย
โอ้ยห้าเพียบเลยโอ้ย
โอ้โหหมดบ้านช่างแล้ว
โอ้ยบ้านเราเหลือกี่คนบ้านเย็บผ้าเหลือกี่คน3ป่ะ
1 ใน 3
3บ้านเรา
เฮ้ย3ป่ะ3ป่ะ
เฮ้ย
ต้องติด1 ใน 3
เฮ้ยเฮียอย่าแพ้นะเว้ย
กินยังอยู่ไหมเนี่ย
แล้ว
อ๋อพี่อยู่6เหรอ
ว้ายตี
เอ้ยน้องสาวไปแล้ว
เฮ้ยเรียบร้อย
ไอ้เหี้ยไอ้กะลากินี
โดนกูเด้
ยังเหลือ2ยังเหลือ2
เอาสลับได้สลับได้
สลับใครจะสลับก็สลับ กูไม่มีที่กูสลับแล้ว
เชื่อมั่นในตีตัวเอง
คนใหม่ได้นะฮะนะ
ที่คนใหม่ครับพี่ก็มาหมู่บ้านมาวันนี้
ไม่น่าพูดเลย
ไอ้เบอร์7เบอร์7ด้วยเบอร์8อะเบอร์7
เฮียไม่นะเฮีย
เปลี่ยนมุมเปลี่ยนมุม
ข้าลวงไปแล้ว
เจ๋งเลย
จบแล้วจบแล้วบ้านเราบ้านเรานี่ หมาตายคู่
คนแรกอะคนที่8
เป็นไงบ้างเฮียเจ็บขาปะ
โอ้ยฝั่งริมมองไม่ค่อยเห็นเลยอ่ะลบกำแพงได้เปล่าฝั่งริมมองไม่ค่อยเห็น
เฮ้ยมาเล่น ถ้าคนใหม่ได้
เบอร์18
ถ้าคนใหม่ได้ก็
ผมเลยนะเนี่ยที่ตกไป
20 ใบก็คิดซะว่าเป็นค่ากระเป๋าอ่ะเอามาให้เรา สองผัวเมีย
เขาว่าแช่งกูมันจะโดน
เฮ้ย10ว่ะ นี่เหรอคิตตี้เหรอ
เรียบร้อย
คิตตี้ไม่น่า
รอบแล้วเนี่ย
ไปแล้วคิตตี้
ว่าหมดกันค่ากระเป๋ากู
มีคนขายแพ็ค starter ค่ากระเป๋า
เฮ้ยทอมมี่อีกนิดเดียวทอมมี่อีกนิดเดียว
กลับมาเลยปะ โอเคสาธุ18
18สักที
เฮ้ยทำไมสกายมันเข้าออกออกวะ
ตัวท่า18ดิอ้าวไม่เป็นไรไม่เป็นไร
18สักที
เฮ้ย
เฮ้ย
หมด
พี่ผมไปแล้ว
สายหมู่
ไปไม่ใช่วันนี้
หมดบ้าน
วินเทอร์เราติด
เรียบร้อยปั๊มน้ำมันหมดแก๊ง
หมดบ้าน
รอบสุดท้ายก่อนจะแคป
บ้านผมมีสองคนนี้
เฮ้ย ทอมมี่ยังรอดอยู่เนี่ย
ทอมมี่รอดดิทอมมี่
18
ไอ้ประท้วง
18 18
ไอ้เจ๊กรอดอยู่ไหมเนี่ย
18ช่องนี้ครับ18
ถ้ามันเหลือเยอะ20คูปองมันก็หารให้เหรอวะเนี่ย12ไปแล้วล่ะ
ลุงสู้ๆกูไปแล้ว
ไปทอมมี่เราได้แล้ว
อุ้ย
เราติดอยู่ใน
เจ๊
เห็นได้ว่ะพี่
น้องมิเตอร์สู้ๆน้องมิเตอร์
แจ็คทิ้งฉัน
วินเตอร์สู้ๆวินเตอร์
ไอ้โจโดนแน่รอบเนี่ย
2 13 14 15อย่า15ก็พอครับอย่า15
18 18 18โดน
ชักปุยน่ารัก
8โดน18โดน
18แน่รอบเนี่ย 18
ทอมมี่แน่นอนทอมมี่
18
18 18
ปุย3
8
18
18 18 18 18
เรียบร้อย
ว้า
เรียบร้อย
ไอ้เหี้ยชักปุยไอ้เหี้ย
ได้ที่สามได้ที่สาม
ไม่ช่วย
ไอ้เหี้ยชับปุย
ไม่ยอมแล้ว
วินเนอร์เราต้องที่หนึ่งเราที่หนึ่งเราที่หนึ่ง
ชับปุยบอกกูผิดอะไร
15 14 13 2 11 19อ่ะเหลือ15 9
ไอ้ชิโม่ไอ้เหี้ย
บอกเลยต้องเชื่อมันพลังเขียว
เก้า
ทอมมี่รอดว่ะ
บอกแล้วพลังแห่งเขียว
ที่หนึ่งครับไม่นะ
โอ้ยวิญญาณที่หลุยตามมาหลอกหลอนอ่ะ
วิน
เอาได้ที่สองเหรอ
วินเตอร์วินเตอร์ได้
ไอ้หลุยไอ้เด็กเหี้ย
เอาไปเที่ยวได้ที่หนึ่งเหรอเจ๊เอาน้องสาวสุดยอดเลย
สุดยอดเลย
ดีใจด้วยดีใจด้วย
โอ้ย แกสแกมเมอร์ได้หมดเลย
ใครบอกสีเขียวเหนียวซับอ่ะไหนไหนไหน
เรานี่หารกันเองเหรอ
เดี๋ยวฟังนะมันที่หนึ่งก็จริงนะแต่ว่ามันหารกันคนละ10มันก็ได้เท่าที่สาม
ยังดีกว่าไม่ได้นะ
เพื่อองค์กรทำดีทำดี
ที่ทำดี
มันก็ได้เท่าที่สาม
ไหนไหนใครพูดสีเขียวเหนียวซับนะไหนคนพูด
เป้งนี่แหละ
อีวินเตอร์มาก่อนที
นายอะพูด
เอาไอ้จอยมาก่อน
10คูปองเย่
คูปองสีอะไรอ่ะ
เราก็ไปกินข้าวกันนะน้อง โอเค
พลังชับปุย
รอจบกิจกรรมก่อน
เป็นหมอแล้ว
รอไปนี่ก่อนแล้วเราก็ไปกินข้าวใช่
ได้คูปองปลอบใจไปสามใบครับ
พี่มีรางวัล
ไม่เอาครับผมรับแทนให้
มีรางวัลเปิดบัตรไหม
แกลอกฉันไอ้ขาวแดง
อะไรอ่ะ
รางวัลลงคนแรก
เข้ามาทีละคนนะเข้ามาทีละคนนะการหยิบของเพื่อน
ไอ้หนูนี่
หยิบเลยหยิบเลย
ซัมเมอร์
สกายมาตรงฉันสกายมาตรงฉันสกายมานี่มาตรงเจ๊
รับแล้วอย่าไปรับซ้ำนะ เช็คได้นะครับเช็คได้นะ
เจ๊จองที่ให้แล้วมานี่
รับซื้อคูปองใบละ250
อย่ารับเกิน
รับซื้อใบคูปองใบละ250มีใครไม่อยากสุ่มมาขายผมได้
ไอแซกมานี่ตรงเจ๊นี่ไอแซก
สิบใบอ่ะ
อะไรหยิบมาแล้วเหรอ
อันดับที่สามมานี่มานี่ไอแซกมาแล้ว
เจ๊มาเนี่ยมาเนี่ย
มาข้างหน้า
ไม่ผมต่อแถวอยู่จะแทงคิวได้ไงพี่
ฉัน
มีไม้ดูด
ฉันจองให้แกฉันรับไปแล้ว
เรียบร้อย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มาดูเอลมา
ฉันก็อุตส่าห์ไปจองที่
ของดีพี่เก็บไว้
หยิบมาแล้วเหรอ
ไม่หยิบ ก็แกบอกว่าแกจะหยิบเองฉันก็ไม่หยิบแล้ว
สุ่มเลยลูก
ส่งไหมอ่ะ
พี่อย่ามายุ่งกับดวงผม
หยิบมาสามใบยัง
สรุปสามอันใช่ไหม
สุ่มเลย
คนละสามคนละสาม
มีไหมในกล่องมีไหมสกาย
ได้ได้
ได้แล้วครับได้แล้วครับคนละสามใช่ไหมเนี่ย
เนี่ยตกคนแรกอะมีอะไรพิเศษไหมคนเนี้ยข้างหน้าผมอะ
นั่นน่ะสิ
หยิบมาเลยตัวนี้
วางที่พื้นเลย
พวกเรามี8คนคนละ3ใบก็รวยแล้ว
เอาใหม่มา
สปริงสปริงขายต่อ
พวกเยอะ
นะ
เขียวเหลือง
ขายต่อเหรอได้ใครจะขายอย่าไปที่ร้านเย็บผ้าเลยเงินอยู่ที่ร้าน
โอเคได้ตามไป
ไอ้น้องผมไม่ไหนใครเห็นน้องผมบ้าง
มีใครขายคูปองไปที่ร้านเย็บผ้านะครับผมไปละ250
ซีมานี่ซีตาม
ราคาประมูลได้นะครับสร้างอาคาร20 คูณ 20นะ
ให้ผม30ใบเลยเหรอขอบคุณขอบคุณ
ประมูลอะไรนะประมูลอะไรนะ
มา
ประมูลราคา
กิจกรรมสั้นๆอีเวนต์สั้นๆนะผม จบกันไปแล้ววันนี้ก็ได้ดิวคูปองเปิดคูปองกันท้ายคลิปครับไปทุกคน ไปพอไป
เขียนใส่กระดาษพร้อมชื่อบ้านตัวเอง
มา
เรากลับบ้านกัน
ได้
พี่อ้อ
แล้วคนอื่นอะเวเฟอร์
รอเวเฟอร์คุยเรื่องของเจ๊ก่อน
เอาพี่ออทัมตกไปเลขที่ไหนพี่ออทัมเลขที่ไหน
เออพี่อมาด้วยเหรอ
ไม่รู้ เรื่องเลย
เอา
ไม่ทันเลยไม่รู้เรื่องเลย
เออโถ
ถึงก็งงเนี่ย
ไปรับคูปอง3 ใบ
มากันทั้งหมู่ไปเนียนไปต่อแถวรับคูปอง3ใบ
ไปเนียนเหรอ
ไปเนียนไปเนียนไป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 
ไปได้ไปเลยพี่
ไปได้ไปเลย
คนมัวซั่ว
ใส่อ่ะ
เฮ้ยอย่างน้อยมีคนขายคูปองให้เราอ่ะเออ
มี80 บาทเนี่ยตอนนี้มันอยู่10 บาท80 บาท
เขาขายให้พวกพี่รับใบละ250อ่ะ
โห
เฮ้ยเป็นไรสุ่มดวง
ได้มากี่ใบ
มีคนขายคนเดียวเองตรงนั้นเขาไปเปิดเองกันหมด
เนี่ยพี่เอาของหนูไปสุ่มหน่อยดิพี่
ได้อย่าสุ่มทีเดียวเลย
ดีอ่ะ
เปิดดูสดๆเลยเดี๋ยว3ใบใบละ250เท่าไหร่วะ750
75 Yes sir
พี่วินเทอร์ไม่เมื่อยขาแล้วทำท่าอย่างนั้น
นี่500 750
เจ๊ รถขายให้2,000เดี๋ยวตังค์ให้แต่เขาของแต่งแต่งเขาก่อน
750ครบเนาะ
ครับผม
ได้3ใบเปิดเลยนะ
เปิดไปเลยครับผม ทั้งหมด9ใบ
เปิดแล้วนะ3ใบ
ทองออกสักใบหนึ่งเลยดี
เกลือล้วนเลยอ่ะ ดำแดงขาว
ทองหนึ่งขาวสอง สามใบ
น้ำเงินดีสุดแล้ว500
ซัมเมอร์
ฮะ
นี่สุ่ม3ใบได้เท่านี้
อะไรอ่ะ
สุ่ม3ใบ
อันนี้สุ่ม6ใบ
รวมกันเลย
ได้ไปเกี่ยว
รวมกัน
ผมเก็บให้เก็บในตู้เซฟให้นี่เรามีคูปองที่ได้จากการ stream อีก18ใบครับ เมื่อเช้าได้คูปองจากการ stream 18 ใบ
ได้ท้องหนึ่ง
สุ่มไปอีก
โชคดีเลย
เหลืองเหลืองขาว ขาวเขียว ขาว เหลือง เหลือง น้ำเงิน ดำดำมาหนึ่งแดง ดำ5,000
สวย
เขียวขาว ขาว ขาว เหลือง ขาว เหลือง ขาวหมดแล้วไม่ได้ทอง
อุ๊ย
ได้ดำมาหนึ่ง
ได้ดำมาอยู่
โอ้
ดำดำก็5,000อ่ะ โอเค
แลกสีเหลืองก็คุ้มนะ
ส่วนเลทแรกคูปองครับ เดี๋ยวพาไปดูของกินข้าว
เออหนูขอเขียวไปแลกของนะ
ตามสบายเลย นี่ครับผม คูปองมูลค่าตามนี้เลย10 50 100ทำไมสีดำหมดตลอดเลยอ่ะ นี่10,000ครับสีดำ5,000เราก็มาแลกตรงนี้ได้ หรือจะไปแลกกับลุงก็ได้นะครับ
ไปยกกลับบ้านไปเลย
โอเคก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับผม
โหช้า